สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่แหละครับลำโพง NUBWO เอ็น เอส หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นลำโพงราคาถูกนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ เป็นลำโพงที่มีไฟ อาร์ จี บี เหมาะสำหรับคนที่ชอบเลยครับ มาดูข้างกล่องกันนะครับ ก็จะเป็นสีให้เลือกตามนี้เลยครับ เขียว ชมพู น้ำเงิน แล้วก็แบบสีใสนะครับ ด้านหลังก็จะบอกข้อมูลของตัวลำโพงกับตัวสายนะครับ ก็เป็นสเปคของลำโพงนั่นแหละครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นรูปบอกว่าใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ มีตามนี้เลยครับ คอม โน้ตบุ๊ก จอยเกม โทรศัพท์ แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ เปิดมาในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มีตัวลำโพงที่มีสติกเกอร์ใสติดกันรอยมาให้นะครับ สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นแค่นี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นใบกำกับภาษีที่ทางร้านออกมาให้นะครับ ไว้เบิกกับคุณแม่นะครับ ตัวลำโพงนี้ที่ผม ตัวลำโพงที่ผมสั่งมาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สาย ยู เอส บี ก็สำหรับจ่ายไฟเข้าลำโพงนะครับ ส่วนสายแจ็คก็ใช้ต่อเสียงตามปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องควบคุมลำโพงนะครับ จะมีตัวเปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับ กับมีที่หมุนปรับระดับความดังของเสียงตามนี้เลยนะครับ ต่อมาผมก็เอามาลองกับคอมให้ดูกันนะครับ นี่ครับ พอเปิดไฟก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนปิดไฟให้ดูด้วยนะครับ อีกอย่างไฟ อีกอย่างนะครับ ตัวไฟ อาร์ จี บี ไม่สามารถปรับโหมดได้นะครับ ได้แค่เปิดกับปิดนะครับ นี่แหละครับ พอปิดไฟห้องก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อมาผมจะทดสอบลำโพงโดยการใช้คลิปจาก YouTube ก็เป็นคลิปตามที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นการทดสอบระดับเสียงซ้ายขวา แล้วก็เป็นเสียงเบสนิดหน่อยนะครับ
Left speaker. Right speaker. Both speakers.
Left speaker. Right speaker. Both speakers.
จากการทดสอบจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ ลำโพงก็สามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้ตามปกตินะครับ และสำหรับเสียงเบสก็สำหรับผมไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ อีกทั้งราคาก็ไม่แพงด้วยครับ ส่วนวัสดุของตัวลำโพงเนี่ยครับ คือสำหรับผมก็ดีเลยครับ แต่ว่าตัวควบคุมอาจจะดูบอบบางไปหน่อยนะครับ แต่ก็เหมาะสมกับราคานี้เลยครับ รีวิวก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ